ไม่เอา มึงดูไอ้เกียร์ดิ ไม่น่าบอกมันเลย
เฮ้ย
เส้นนี้แล้ววะ
เฮ้ยไม่มาขนมึงอ่ะ
ไปมาเขียวไป
ไปเขียวเขียวเขียว
เออหนุกหนุกหนุก
เฮ้ยแรงเขียวมีเหรอ
ไปไปน้องไปไป
ไปเลย
คิ้วจ่ามันเจอป่ะพี่
ฮะ
คิ้วจ่ามันเจอป่ะ
เมื่อวานหาทั้งวัน อยู่สภา
ไม่แต่ผมก็รู้สึกนะสมมติถ้าเขาบอกว่าอยู่โซน บ้านคนรวยแล้วอยู่โซนบ้านคนรวยจริงเราจะเจอ
อ๋อใช่เพราะเรารู้เยอะตรงนั้นอะ เราไปแอบบ่อย
แล้วคนมันเนาะคนมันเยอะแอบไม่หมดหรอก
เออแอบไม่ไหวแล้ว
ได้แล้วครับ
แล้วกูเล่นแม่งจริง
นี่คืออะไรมารอตรงนี้
ป่ามาเก็บรถพาเพื่อนมาเก็บรถ
อ๋อ
รถหนูบาค่ะ
ตานนำเลยตานมึงรู้อ่ะ
เอ้ยสีกลับมาเป็นสี
แดงอยู่ไหนอ่ะแสดงต้องนำดิ
มาค่ะ
เออทุกคนครับ
พี่จำไอ้นี่ปะปั๊มบ้านดีจีอ่ะแต่อยู่ขวามือ
รู้น้องรู้จำได้พี่จำได้พี่จำได้น้อง
เดี๋ยวมาจำเลย
พี่ไปตีสกอตไป
ตรงไปเลย
จำได้ไหมผมจำได้บ้านบ้าน
นี้นี้มาแล้วมา
ปั๊มไม่ได้แน่เลยที่
ต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวผมอาจจะไปทำเลสิกนะครับ ถ้าไปทำเลสิกอ่ะมันอาจจะ stream น้อยลงอะไร ผมอยากทำไงผมอยากขับรถผมอยากทำอะไรบ้างอะไร
จะให้มันบัฟไอเรื่อง
ถ้ามันบัฟก็งานหยาบเพิ่มขึ้น
ก็สนุกขึ้นเนี่ย
ใช่ถ้ามันปล้นมันบัฟมันอะไรอย่างเงี้ยงานเพิ่ม
ตื่นมาของไม่หายก็ไม่สนุกแล้วแต่ก็สนุกหน่อยได้หมด
เออของหายแล้วระดับเพิ่ม
เออมันสนุกขึ้นมาหน่อย จริงๆก็ปล้นไปเถอะ แต่ถ้าสมมติของอะไรหายมันจะหนักกว่านี้แค่นี้ เลย
แหม
แล้วถ้าแรงอ่ะแรงเกินไปอ่ะ
พักอะ
นำเลย คน
นำเลยเหรอ
นำเลยนำเลยสี่คนนำเลยสี่คนมันหาได้นานกว่านานกว่า
ไงต่อ
จะมีบ้านให้เลี้ยวขวา
มาแล้วเมื่อวานไก่ติ๊บอะ
ก็บ้านหลังนี้แหละที่ทันบอกมีสระน้ำมาที่เอาแฟนมา ดูรักฉันหน่อยพี่
เฮ้ย อยู่เอง รวมบ้านเอ้ยไม่ใช่พี่เซราตอมอครับที่แรงเขียว
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ไปพร้อมกันไหม
ไม่แบบกระจายกระจายอยู่ในโซนคนรวยน่ะ
ใช่จายแล้วหาได้
เพราะว่าอย่าลืมว่าตอกซอยแม่งเยอะด้วยกว่าจะไป
ไม่แต่
ที่แยกก่อนนะพี่
แต่เจออ่ะมันเจอก็อย่าเพิ่งรีบแล้วส่งชีวิตก่อนเว้ย ถ้าหมดเรื่องนั้นอะ
เพราะไง ถ้าคำว่าบ้านอ่ะมันเป็นบ้านมันก็ออกทางเดียว
ไม่
ไม่เดี๋ยวไปพร้อมกันกับแลนเขียวกันไป
มึงชัวร์ใช่ไหมว่า
กับแลนเขียวกันไป
มึงชัวร์ใช่ไหมว่าอยู่บ้านคนรวย
กูก่อนดิไปบ้านกูก่อนแป๊บนึง
บ้านคนรวยมีโคตรเยอะเลยอ่ะ
กับแลนเขียวก่อน ไปรอรับไปพร้อมกันเดี๋ยวหลงเดี๋ยวอะไรอีก
อ้าวยังมีคนตกอยู่เหรอ
เออ
เช็คได้นะพี่ทางผ่านอะอะไรเงี้ย
เออทางผ่านนี่ซ้ายนี่
เจอแลนเขียว
แค่นี้
มีคนว่าไปดูอยู่เหรอ
แต่บ้านโคตรเยอะเลยเชี่ย เฮ้ยเลยไปน่ะเข้าบ้านไปน่ะตรงนี้เฮ้ยพี่เฮียละระบาไปตั้ม
แลนเขียวตึมไอสัตว์เอ้ย
ฮะใช่หรอ
เออ
แกล้งไปเนี่ย
ใจก่อนแล้วนะ
โอเคจะได้ขับดีขึ้น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตัวขาย นะ ไม่ค่อยหน้าม้าเลยแบบว่าไม่ค่อยหน้าม้าเลยแบบหน้าม้าจัด ทำงานเป็นระบบเลย โอ้ยรัวจัด
ดูกัน แลนเขียว
โอ้โห เอ๋
คือเฟี้ยวจัดเลยคือเฟี้ยวจัด
เฟี้ยวจัดเลย ใช่เฟี้ยวจัดเลยอ่ะ
โอ้โหตึงที่ไหน
ตึงจัดนะตึงจัดอ่ะไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเขาตึงอ่ะ ไอ้เชี่ยเขาตึงอ่ะ ไอ้เชี่ยเขาตึงอ่ะ
ชาบหวานชาบหวาน
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าทิ้งเอาทิ้ง
เอาดิเอาดิเนี่ยตรงล่างตรงล่างเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาไอ้ปัด
ร้านเขียวของใครเฮ้ยน้องเต็มเพื่อน
มึงเก่ามึงมามึงเก่ามึงมามึงเก่ามึงวิ่งมา
ร้านเขียวของใครร้านเขียวของใคร ร้านเขียวของใคร อะไร
เก่ามึงวิ่งมา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ๋อใจ
ไอ้เหี้ยมันมามันไม่ไหวของมึงหรือเปล่าไอ้ชาวสมาสมาจะไปหาเนี่ย ไอ้ชาวมันซ่ออะไรซ่าชาเที่ย ตายชา สัตว์เหี้ยสัตว์เหี้ยไม่ได้
ข้างหลังน้องข้างหลังน้อง ไปหัดเล่นปืนดีๆไปหัดเล่นปืนดีๆไป
เออ
หัดเล่นปืนดีๆไป
ไอ้สัตว์เจ้า ไอ้เจ้าเขาจ่อเลยไอ้เจ้า ไอ้เจ้ามันขับดีๆก็ไอ้สัตว์เนี่ยมันจะไม่ไหวหรอกไอ้เจ้าเจ้าไว้ว่า
โอ้ยมันเปล่ามันเปล่าหลบเลย
จะมาทำเพียงชมชม
โอ้ยโทษทีมันเปล่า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  มันเปล่า เก็บเลยเก็บเลยกูเก็บเลยกูเก็บเลย
มากูเก็บ
มันเปล่ามันเปล่ามันเปล่า
ตายด้วย
มันเปล่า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 
ไอ้น้องมันเปล่า
มันเปล่ามันเปล่ามันเปล่า
จริงเหรอเอาจริงเหรอ
ไม่ไหว
มันเปล่ามันเปล่า
เอาดิเอาดิเอา
โอ้ยมาดิสัตว์
มันยังไงไม่เข้ามันเปล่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 า
มึงยังไม่ตายเหรอมึงยังไม่ตายเหรอ
ใช่ยังไม่ตายจริงด้วย
มันถึกจังวะ
เออไม่ตายว่ะมันไม่ตายจริงเพื่อน
มันไม่ตาย
มันไม่ตายจริงมันไม่ตายจริง
ตัวมันค้าง
เฮ้ยมึงดูดิ
มันไม่ตายมิดมันไม่ตายน้อง
ตาย
เฮ้ยใจเย็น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 
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเปล่ามานี่มานี่มานี่
ลงน้ำเลยลงน้ำ
ไปเลยอุ้มเลยทิ้งเลยเอ้ยเอ้ยทิ้งเลยตามทิ้งเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่มีค่าปล่อยเลยมันเปล่าอ่ะ
ไปดิ
มันตามมันตาม
แซมแซมกูอยู่นี่แซมน้อง
มันไม่มีมันเริ่มไม่ลดมั้งครับบัง
ไม่ตายพี่มันไม่ตาย
เริ่มไม่ลดอ่ะ เริ่มไม่ลดอ่ะเหรอ
มันได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินปะวะเนี่ย
มันได้ยินป่ะ
ตัวบั๊กไอ้เหี้ยมันตัวบั๊ก
ได้ยิน
ไม่ได้ยินเราพูด
เหี้ยมึงไปต่อยมันก็เสียเพลง
เออได้ยินปะวะ ตัวเลือดไม่ลดอะครับมันไม่ตายนะ
ตมไป
เรามอไป
เอาตมโอเคครับ
นะครับมันแทงไม่ตายอ่ะ
เล่นต่อได้ต่อยต่อได้แต่มึงโดนใบนะมาดิ
มึงอย่าไปขู่มันดิมึงอย่าไปขู่
มันโดนชัวร์เลยไอ้เหี้ยใช้บั๊กอะมันรู้
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
สไนเปอร์ของมีปุ๊บไปเอาไปดิ
เอาไปทิ้ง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 
เอาไปทิ้ง
มันไม่ทันแล้วตำรวจมาแล้ว
โดนชาร์จเลยนะบอกก่อนนะโดนชาร์จเลยนะ
เขาผึ่งโย เค้กก็อร่อย
ไปสอบด้วยครับ ไปสอบด้วยครับ อยากสนุก ต้องได้สนุกหรือเปล่า
อะไรนะคะเพื่อน
อยากสนุกต้องได้สนุกอยู่แล้วใช่ป่ะ
โอ้ยโคตรสนุกเลยค่ะเพื่อน แต่ว่าพอเราเห็นเพื่อนไม่คือหน้าตาเพื่อนไม่เจอกันนานทำไมเหี่ยวขึ้นเยอะเลยอะ
อ้าวปากดีเหมือนกันนะเรา
เฮ้ยเคยลองชิมเหรอ เพื่อนครับพอดีว่าตรงนี้มันก็โดดเดี่ยวเกินไปหรือเปล่านะ
ไม่ตำรวจมา
มัน
เอาเราตั้งหลักก่อน
โดดเดี่ยวจังเลยนะ
ตำรวจมาไงครับ
เหงาหน่อยนะ
อยู่ตรงนี้แล้วกันพูดมาก
เพื่อนครับ เพื่อนจะทิ้งกันจริงๆเหรอ
อันถัด เราตำรวจไปก่อนเดี๋ยวไปทิ้งน้ำโอเคไหมจะได้ลงน้ำสบาย
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่อะดิ
ๆแล้วไปภูเขา
กลัวน้ำเอออันนั้นพักก่อน มันจะไม่ชอบที่สูงอะดิ มีแบบทางเรียบนะ
ทางเรียบมันง่ายไปมันไม่แพง
นั่นเอาทางด่วนก็ได้แพงเพิ่มขึ้นนะ
อะทางไหนถึงจะรักอะทางไหนถึงจะรักมีไหม
มองไปทางไหนก็เห็นแต่เพื่อนจูงมือคนอื่นนะไม่เอาแล้ว
โอ้โห มันต้องแสดงว่ามองผิดละไม่เคยจูงมือคนอื่นเลย เอาไปตาซะหน่อยดีกว่า อ่ะสรุปทางไหนครับทางไหน
เพื่อนมีให้ทางไหนบ้างอะ ซ้ายขวาเหรอ
อืม
หรือว่าเพื่อนตะแคง
อ่ะทางไหนถึงจะเป็นของเพื่อนอะทางไหนอะแบบว่าทางไหนจะมีแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห จะรั่วนะ อยากโดดน้ำจังเลยอะ
แล้วสรุปมีทางไหนที่จะรักไหมมีไหม
ซ้ายขวาหรือตะแคงดีนะ แต่ก็ทิ้งไกลไปนะบางทีอ่ะ
ไม่ทะเลไม่เขา แล้วเมื่อไหร่จะเป็นเราอะอ่ะสักที่สักที่
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะมีเราบ้างอะมีแต่เขากับทะเล
อะไรนะ อยากไปเล้าเหรอ มีเบอร์ตองแนะนำอยู่นะ
ลงน้ำไป มีฟูพินแดงด้วยอ๋อ
เพื่อนลืมอะไรหรือเปล่านะ
เออมาแล้วครับไหนพูดดิ
เพื่อนลืมอะไรหรือเปล่าครับ แต่ว่าช่วงนี้แบบว่าขาดของหวานไม่ค่อยได้ด้วยดิ
ไว้เดี๋ยวเก็บเค้กไว้ให้แล้วกันนะ ไว้เจอกันครับเพื่อน เขาไม่เอ๋อหรอกอ๋อจะ เดี๋ยวตำรวจไม่มา